มาเบิง detail ของกระดุมเขานะคะท่านผู้ชมคะที่เป็น CC นะคะ ตัว C เนาะตัว C หั่นเข้าห้ากันมีว่ามันคล้ายๆกับ Chanel อะค่ะเมย์ก็เลยเอามาค่ะท่าน Earth 66 นะคะ กางเกงอันเนี้ยนะคะ อีเป็นกางเกงลูกฟูกของผู้ชายเนาะนี่ก็ไม่คือกันนะคะท่านผู้ชมคะ กางเกงลูกฟูกนะคะ ตัวละ40 บาทเนาะ3ตัว100เมว่ามันโอเคนะผู้ใดมีผู้บ่าวเนี่ยไปตาซื้อไปให้ใส่จัง มีแต่โตไฮโซไฮโซเลย ถ้าผู้ใดเนาะอีไปเกาหลีใช่ค่ะซื้อรถนะ แค่ไม่ ราคาก็บ่แพงนำนะ นี่ Burberry นะคะ อ่านผิดอ่านถือข้อไข่เด้อ นี่ World Lady Fashion ในตัวละ200นะคะ ผู้ใดที่แต่งตัวเก่งๆอ่ะ มาโลดค่ะ ตลาดปัฐวิกรณ์มาทำให้ผิดหวังแฮ นี่เนาะ นี่ ไฮโซหมดเลยเนี่ย มีแต่ตัวไฮโซ แค่ตัวนี้ ข้างบนอีกไหมคะท่านผู้ชมคะ ร้านนี้ที่เป็นร้านแบรนด์เนมนะ ร้านแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยค่ะ โค้ดเนาะไปเที่ยวเกาหลีมาโลจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเมย์มารายงานตัวอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมวันนี้มันบอเมย์มีภารกิจเนาะไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์มีไปหาเสื้อผ้าเหตุงานนะเมย์ก็ได้มานะท่านผู้ชมคะแต่ว่าผิดคาดนิดหน่อยค่ะคืออยากได้กางเกงนำแต่ว่ามันบ่สามารถแท้ๆค่ะท่านผู้ชมคะเมย์ใช้เวลาในการหาอยู่ประมาณเกือบ4 ชั่วโมงว่าจนอีเป็นลมนะบ่ไหวหิวข้าวก็หิวเมย์ก็เลยตัดสินใจกลับมาเลยค่ะท่านผู้ชมคะเอามาเบิ่งกันค่ะว่าเมย์ได้มันยังมาแด้ เมย์ก็ได้เสื้อนะคะท่านผู้ชมเสื้อทำงานเป็นเสื้อสีขาวเนาะยังใหม่อยู่เลยค่ะท่านผู้ชมคะ คือเกาเข้าแต่ไม่เห่านะแต่มันสภาพมันดูดีนะคะเนาะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะบ่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วมันก็มีจี้เป็นตาหักค่ะเฮีย10 บาทค่ะท่านผู้ชมคะคันเฮาไปซื้อเนาะก็250เป็นบ่ละ มันเป็นอย่างไม่อยู่เลยเฮีย ไซส์ S นำนะคะท่านผู้ชมเมย์ก็จะมาเอาไซส์กับกระโปรงตัวนี้นะคะที่เมย์ได้มาเนาะมันก็เข้ากันนะมันก็เรียบร้อยเนาะเป็นชุดทำงานค่ะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ใส่คู่กับรองเท้าคู่นี้นะคะท่านผู้ชมที่เมย์ได้มาเหมือนที่รองเท้า80 บาทนะมันก็อีครบเซตกันนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าบริษัทที่เมย์ไปสมัครงานนะมันต้องถอดรองเท้าเนาะเขาก็อีบ่เห็นเฮาดอกว่าเฮาใส่รองเท้าซะนี่นะมันก็บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชม แล้วเมย์ก็ได้เสื้อตัวนี้มาค่ะเมย์ว่ามันไฮโซดีนะคะท่านผู้ชมคะ Close Up ก็ยี่ห้อเขา Close Up แต่ ว่ามาเบิง detail ของกระดุมเขานะคะท่านผู้ชมคะอีเป็น CC นะคะตัว C เนาะตัว C หั่นเข้าห้ากันมีว่ามันคล้ายๆกับ Chanel อะค่ะเมย์ก็เลยเอามาค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ย มันดูไฮโซแล้วก็มันดูใหม่อยู่เลยค่ะท่านผู้ชม เราใส่ข้างในเนี่ยมันก็บ่คันนะคะแล้วมันก็ระบายอากาศได้ดีเมย์เอามา mix ใส่กับกางเกงที่เมย์ได้มาโตเมื่อวานก่อนเนี่ยค่ะท่านผู้ชมที่ว่ามันแวกอะแวกเปียวๆนะท่านผู้ชมก็เอามาใส่ได้นะคะแล้วก็เอามาใส่กับรองเท้าคู่นี้ก็ได้เนาะท่านผู้ชมคะยังตามว่านะคะคันเฮาไปเนี่ยก็คือให้เฮาคุยห้าดีๆบางครั้งอะเฮาอีเจอโดยที่บ่รู้โตเลย ยังโตเนี้ยค่ะจับมาฮึบเฮ้ย ได้มาเซ้ยเลยโดยที่เฮาบ่ได้ไปคุยเลยเหมือนกับประมาณว่าข้องมันอีเป็นข้องเฮามันก็ต้องเป็นข้องเฮาอะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาละเด้อเมย์ไปแล้วค่ะสาธุขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะขอให้อยู่ดีมีสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำๆรวยๆเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเว้ากันเนาะว่า ผู้ใดไปตลาดปัฐวิกรณ์เราได้ไม่ยั่งมาแดเนาะเมย์ไปแล้วเด้อจ้าสาธุสาธุค่ะ